กองพันทหารราบที่ 4 กรมทหารราบที่ 15 ค่ายพระยารัศดานุประดิษฐ์จังหวัดตรัง จัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิต ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สโมสรตรัง FC แถลงข่าวเปิดตัวนักเตะหวังนำทีมขึ้นสู่ดิวิชั่น 1 รายละเอียดของข่าวติดตามได้จากจารุวัฒน์บุญประเสริฐ สายชนธรรมกุลในข่าวตรังยามบ่าย สวัสดีค่ะพบกับข่าวตรังยามบ่ายนะคะประจำวันศุกร์ที่ 7 มิถุนายน 2556 นะคะกับเรา2คนค่ะและวันนี้นะคะก็มีในส่วนของผู้ประกาศท่านใหม่นะคะมาร่วมอ่านข่าวกับเราเดี๋ยวให้แนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับผม สวัสดีคุณผู้ชมครับจารุวัฒน์บุญประเสริฐนะครับยังไงวันนี้ต้องฝากเนื้อฝากตัวกับข่าวตรังยามบ่ายด้วยนะครับ
ค่ะข่าวแรกในวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการบริจาคโลหิตค่ะซึ่งทางกองพันทหารราบที่ 4 กรมทหารราบที่ 15 ค่ายพระยารัศดานุประดิษฐ์จังหวัดตรังนะคะร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดตรังรับบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่กองพันทหารราบที่ 4 กรมทหารราบที่ 15 ค่ายพระยารัศดานุประดิษฐ์ได้จัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดตรังและชมรมแม่บ้านทหารบกสาขากองพันทหารราบที่ 4 กรมทหารราบที่ 15 ค่ายพระยารัศดานุประดิษฐ์ร่วมกันจัดขึ้นโดยการบริจาคในครั้งนี้นะคะมีกำลังพลจำนวน 120 นายและประชาชนในพื้นที่รอบค่ายทหารเข้าร่วมการบริจาคโลหิตซึ่งข้อดีของการบริจาคโลหิตนะคะก็คือ ได้มีการตรวจเช็คสุขภาพอย่างง่ายทุกครั้งที่บริจาคเลือดเช่นชั่งน้ำหนักวัดความดันโลหิตและตรวจความเข้มข้นของเลือดอีกทั้งการต้องตอบคำถามที่ขั้นตอนที่1นะคะเกี่ยวกับความเสี่ยงต่างๆก็จะช่วยกระตุ้นเตือนให้ผู้บริจาคเลือดไม่มีพฤติกรรมเสี่ยงที่จะติดเชื้อไวรัสเช่นตับอักเสบ B ไวรัสตับอักเสบ C ซิฟิลิสและก็โรคเอดส์ค่ะนอกจากจะเป็นการตรวจสุขภาพแล้วนะคะการบริจาคโลหิตก็ยังทำให้ผู้บริจาคมีความรู้สึกว่าเป็นผู้ให้ได้ทำทานได้ช่วยชีวิตคนย่อมทำให้รู้สึกดีมีความสุขค่ะซึ่งขณะนี้นะคะจำนวนเลือดยังไม่เพียงพอต่อความต้องการในการช่วยเหลือผู้ป่วยดังนั้นประชาชนที่สนใจนะคะก็สามารถที่จะร่วมบริจาคโลหิตไปยังศูนย์โรงพยาบาลศูนย์ตรังนะคะหรือว่าหน่วยรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ค่ะ ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนะคะที่ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็การบริจาคโลหิตก็ยังเป็นการสร้างเสริมในส่วนของสุขภาพด้วยนะคะคุณจารุวัฒน์คะทำให้มีการผลิตเม็ดเลือดขึ้นมาใหม่ทำให้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยนะคะ
ครับผมยังไงก็ต้องเชิญชวนนะครับมาร่วมกันบริจาคโลหิตนะครับนอกจากคุณจะได้ช่วยเพื่อนมนุษย์ด้วยกันแล้วถือว่าเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลด้วยครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับผมมาถึงข่าวต่อไปนะครับทางด้านสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 5 นครศรีธรรมราชนะครับจัดการอบรมราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่าให้กับผู้นำท้องถิ่นในจังหวัดตรังนะครับผมเพื่อสร้างจิตสำนึกรักและหวงแหนป่าไม้ตามโครงการธงพิทักษ์ป่าเพื่อรักษาชีวิตในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถครับ ณศูนย์นวัตกรรมอุทยานแห่งชาติและพื้นที่คุ้มครองทางทะเลจังหวัดตรัง หมู่ที่ 5 ตำบลไม้ฝาด อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง นายสมเกียรติหลวงบำรุง ผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์และป้องกันทรัพยากร สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 5 นครศรีธรรมราช เป็นประธานเปิดการอบรมราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่า ให้กับผู้นำท้องถิ่นใน 2 อำเภอของจังหวัดตรัง ได้แก่ อำเภอกันตังและอำเภอสิเกา จำนวน 100 คน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ราษฎรในพื้นที่มีความรู้ความเข้าใจในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ ทรัพยากรธรรมชาติ และสภาพแวดล้อมเพิ่มขึ้น เกิดจิตสำนึกรักหวงแหน มีความผูกพันในการเป็นเจ้าของท้องถิ่นร่วมกัน อันเป็นแนวทางในการจัดตั้งหมู่บ้านราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่า หรือรสทป.ที่เป็นรูปธรรมต่อไป ซึ่งเป็นการดำเนินตามแนวทางของโครงการธงพิทักษ์ป่าเพื่อรักษาชีวิตในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทั้งนี้สืบเนื่องจากปัจจุบันพบว่ามีการลักลอบทำลายทรัพยากรธรรมชาติกันมากขึ้น โดยเฉพาะทรัพยากรป่าไม้ทำให้เกิดส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมโดยรวม และนำมาซึ่งภัยธรรมชาติที่รุนแรงขึ้น ทั้งน้ำป่าไหลหลาก น้ำท่วม น้ำแล้ง วาตภัยเป็นต้น ขณะที่ฝ่ายรัฐยังขาดแคลนเจ้าหน้าที่และงบประมาณที่จะดูแลได้อย่างทั่วถึง ทำให้บุคคลบางกลุ่มใช้ข้อจำกัดดังกล่าวลักลอบเข้าไปแผ้วถาง และตัดโค่นต้นไม้มีค่าอย่างต่อเนื่อง สำหรับการอบรมในครั้งนี้ใช้เวลาในการอบรมตั้งแต่วันที่ 4-7 มิถุนายน 2556 รวมเป็นระยะเวลา 4 วัน 3 คืน แบ่งการดำเนินการฝึกอบรมทางภาคทฤษฎี ภาคปฏิบัติ และภาคนันทนาการพิเศษ โดยมีวิทยากรจากกองทัพภาคที่ 4 สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 12 จังหวัดกระบี่ และกลุ่มงานของสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 5 สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตรัง ศูนย์ควบคุมไฟป่าจังหวัดตรังเป็นต้นนะครับ
ค่ะก็เป็นการร่วมด้วยช่วยกันนะคะในการดูแลป่าและก็น้ำนะคะทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่นด้วยซึ่งคนที่จะดูแลได้ดีนะคะก็คือประชาชนในพื้นที่นะคะ
ครับผม ถูกต้องครับ
ค่ะมาต่อกันที่ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุบนท้องถนนกันบ้างนะคะซึ่งก็เขาเรียกว่าเป็นประเด็นที่สำคัญนะคะเพราะว่าจากสถิตินี้นะคะทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังก็บอกแล้วนะคะว่าจังหวัดตรังเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีอุบัติเหตุนะคะมากที่สุดเป็นอันดับ
ครับ
5 ของโลกนะคะ
ถูกต้องครับผม
ดังนั้นนะคะทางจังหวัดตรังค่ะก็ได้จัดประชุมแก้ปัญหาและป้องกันอุบัติเหตุทางถนนครั้งที่ 2 นะคะเพื่อหาแนวทางการป้องกันอย่างยั่งยืนค่ะ ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดตรังนะคะนายธีรยุทธ์เอี่ยมตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการแก้ไขและป้องกันอุบัติเหตุทางถนนจังหวัดตรังโดยมีพันตำรวจเอกชรินทร์โกพัตรา รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมค่ะโดยมุ่งเน้นนะคะให้มีการรณรงค์ลดอุบัติเหตุทางถนนสร้างเสริมการสวมหมวกนิรภัยนะคะเสริมสร้างให้เกิดเป็นวัฒนธรรมขับขี่ปลอดภัยและส่งเสริมการรับรู้และให้เกิดความตระหนักในเรื่องของความปลอดภัยค่ะซึ่งสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนนะคะสาเหตุหลักมาจากความประมาทของคน 86 รองลงมาสภาพถนนไม่ดีนะคะร้อยละ 11 และสภาพแวดล้อมไม่ดีร้อยละ 3 ค่ะและประเภทของยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดนะคะอันดับหนึ่งก็คือรถจักรยานยนต์ร้อยละ 62.68 ค่ะรองลงมาคือรถกระบะนะคะร้อยละ 29.85 และรถเก๋งร้อยละ 7.47 นะคะ ทางด้านนายธีรยุทธ์เอี่ยมตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดตรังได้กล่าวว่าที่ผ่านมานะคะการรณรงค์ป้องกันอุบัติเหตุมักจะดำเนินการแบบเข้มงวดในช่วงเทศกาลเช่นเทศกาลปีใหม่สงกรานต์ทางที่การจราจรเป็นสิ่งสำคัญกับวิถีชีวิตคนเรานะคะอุบัติเหตุก็มาจากพื้นฐานของการใช้รถใช้ถนนดังนั้นการป้องกันแล้วก็ลดอุบัติเหตุทางถนนนะคะจะต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องและตลอดทั้งปีด้วยการวางแผนบูรณาการร่วมกันแล้วก็นำข้อมูลหรือว่าสถิตินะคะมาใช้เป็นแนวทางในการวิเคราะห์ถึงปัญหาเพื่อนำไปสู่แนวทางการแก้ไขแต่ทางนี้นะคะก็ต้องเป็นการแก้ไขที่ยั่งยืนระยะยาวโดยมีการมีส่วนร่วมของประชาชนเป็นหลักด้วยนะคะคือหน่วยงานภาครัฐนะคะออกกฎหมายอะไรมาก็ตามแต่ถ้าประชาชนไม่ปฏิบัติตามก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุเหมือนเดิมนะคะการเสียชีวิตก็มีมากขึ้นด้วยนะคะ
ครับผม ครับจริงๆแล้วเรื่องแบบนี้น่าเป็นเรื่องของจิตสำนึกของผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับถ้าไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังนะครับให้มากขึ้นด้วยครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผมมาถึงข่าวต่อไปนะครับทางด้านกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการนะครับหรือกบข.จัดสมาชิกสัมพันธ์สัญจรภูมิภาคที่จังหวัดตรังครับ ที่โรงแรมเรือรัศดาอำเภอเมืองนายธีรยุทธ์เอี่ยมตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการกบข.สมาชิกสัมพันธ์สัญจรภูมิภาคประจำปี 2556 เพื่อเสริมความรู้ความเข้าใจแก่สมาชิกอย่างต่อเนื่อง ในการจัดโครงการกบข.สมาชิกสัมพันธ์สัญจรภูมิภาคครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้สมาชิกได้รับฟังข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ของสมาชิกและแนะนำบริการต่างๆของกบข.ทั้งออมเพิ่มออมต่อแผนทางเลือกการลงทุนซึ่งปีนี้มีแผนการลงทุนใหม่แผนสมดุลตามอายุรวมทั้งความคืบหน้าโครงการออมเพิ่มทยอยรับเงินคืนสิทธิประโยชน์ของข้าราชการที่เข้าร่วมโครงการถ่ายโอนไปเป็นข้าราชการสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปท.ตามพรบกระจายอำนาจอีกทั้งยังเปิดโอกาสให้สมาชิกสอบถามข้อมูลรวมถึงสวัสดิการที่เป็นประโยชน์ต่อสมาชิกนอกจากการรับฟังข้อมูลดังกล่าวแล้วกบข.ยังเปิดโอกาสให้สมาชิกทุกท่านแสดงความคิดเห็นและสอบถามกับเจ้าหน้าที่กบข.โดยตรงโดยมีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน 320 คนจาก 96 หน่วยงานด้วยกันนะครับ
ค่ะต่อไปนะคะมาต่อกันที่เรื่องของชาวตรังบ้างนะคะในส่วนของกีฬาค่ะซึ่งช่วงนี้นะคะก็มีการแข่งขันกีฬาแห่งชาตินะคะรอบคัดเลือกนะคะภาค
ครับผม
4 นะคะซึ่งแต่ว่าอันนี้ก็เป็นอีกกีฬาหนึ่งเป็นสโมสรค่ะซึ่งสโมสรตรัง
ครับ
FC นะคะเมื่อวานนี้ก็จัดแถลงข่าวนะคะเปิดตัวนักเตะใหม่พร้อมนโยบายในการบริหารทีมเพื่อหวังนำทีมขึ้นสู่ดิวิชั่น 1 ต่อไปค่ะ วันนี้นะคะที่ห้องประชุมสมาคมกีฬาจังหวัดตรังนะคะสโมสรตรัง FC ค่ะได้เปิดแถลงข่าวเกี่ยวกับนโยบายการบริหารทีมในฤดูกาล 2013 นะคะโดยมีนายถวัลย์พรหมมานะคะรองประธานสโมสรนายเทียนชัยนิยมผู้อำนวยการสโมสรนายภัทรพงษ์รักราวีนะคะผู้จัดการทีมและด็อกเตอร์และดาบตำรวจนะคะวัชรินทร์เพชรฤทธิ์นะคะหัวหน้าฝึกสอนตรังนะคะหัวหน้าผู้ฝึกสอนตรัง FC ค่ะร่วมกันแถลงข่าวนะคะซึ่งปีนี้ค่ะนโยบายของสโมสรตรัง FC นะคะจะหันกลับมาสร้างเด็กเยาวชนในพื้นที่และมีการผสมผสานของนักเตะที่มีประสบการณ์แล้วก็นักเตะต่างชาตินะคะเพื่อให้ฟุตบอลนะคะมีสไตล์ที่สวยงามแล้วก็มีผลงานที่ดีเพื่อแฟนบอลด้วยค่ะขณะนี้นะคะตรัง FC ก็ได้เสริมนักเตะนะคะเข้ามาแล้ว7รายจากบางกอก FC 1รายจากพัทลุง FC 3รายนะคะนักเตะจากชุดแชมป์เยาวชนแห่งชาติ2รายแล้วก็นักเตะจากเกาหลีใต้อีก2รายนะคะโดยเป้าหมายของสโมสรค่ะก็จะเน้นนะคะให้ขึ้นสู่ดิวิชั่นให้ได้โดยขณะนี้นะคะคะแนนของตรัง FC อยู่ที่7นะคะมีอยู่13คะแนน จากการแข่งขันทั้งหมด11นัดตอนนี้นะคะ
ครับผมเราก็ต้องร่วมลุ้นร่วมเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับสโมสรของตรังบ้านเราตรัง FC ด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับผมมาถึงอีกหนึ่งข่าวที่สำคัญนะครับเป็นข่าวคราวของสภ.ตรังนะครับผม
ค่ะ
ได้จับกุมยาเสพติดนะครับโดยมีผู้ต้องหา6คนแล้วก็จับยาบ้าได้ถึง211เม็ดด้วยกันครับ ที่สภ.เมืองตรังพันตำรวจเอกชัยรัตน์กาญจนะเนตรผู้